พระศาสดาตรัสว่า ผู้ที่ให้ข้าวและน้ำ ชื่อว่าให้ชีวิต ให้กำลัง ผู้ให้ผ้า ชื่อว่าให้วรรณะ ผู้ให้ยานพาหนะ ชื่อว่าให้ความสุข ผู้ให้ประทีป ชื่อว่าให้จักษุ ผู้ให้ที่พักพาอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้พร่ำสอนธรรม ชื่อว่าให้อมตะ เธอทั้งหลาย มีใจเลื่อมใสแล้ว ถวายข้าวนั้นด้วยศรัทธา ข้าวนั้นย่อมค้ำชูเธอทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้ ทั้งในโลกหน้า เพราะฉะนั้น บุคคลควรกำจัดความตระหนี่ ครอบงำมลทิน แล้วให้ทานเถิด เพราะบุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของพวกเธอทั้งหลาย ในโลกหน้า เธอทั้งหลายได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีใจปราศจากความตระหนี่ มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้า เธอทั้งหลาย ย่อมปรากฏในสวรรค์ อันเป็นที่อุบัติของพวกเธอ หากมาเกิดเป็นมนุษย์ จะได้เกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง ย่อมได้ผ้าอาหาร ความร่าเริง และความสนุกสนานโดยไม่ยาก ย่อมบันเทิงใจอยู่ในโภคทรัพย์ ที่ผู้อื่นหาสะสมไว้ ดังเทวดาชั้นปรนิมมิสวสวดี นั้นเป็นวิบากในภพนี้ และภพหน้า ย่อมสุคติด้วย เมื่อเธอทั้งหลาย ประพฤติพรหมจรรย์ สมทานธรรมห้าประการคือ ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เมื่อเธอได้อริยทรัพย์ ของพระอริยเจ้า พรั่งพร้อมบริบูรณ์แล้ว เธอจะเป็นบัณฑิต เมื่อเธอทั้งหลายเป็นบัณฑิต จะได้บรรลุสวรรค์ และนิพพาน โดยเป็นลำดับ ดังนี้แล
ลำดับต่อไปน้อมกราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
สาธุ สาธ
กรุาบ
สาธุ